เดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้ออกจากบางกะปิ ตอนเที่ยง แม่ไปไหนกัน
ไปหาไรอัน
ไปสุพรรณบุรีค่ะ ไปหาไรอัน
ไปหาไลอ้อนสุพรรณบุรี
ไปหาไรอัน
วันนี้แม่ตุ๊กเขามีมุกอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนั้นแม่ตุ๊กเขาไปขอเพลง อังคณาที่รักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแม่ตุ๊กก็ ถือไม้เท้าแล้วก็ใส่แว่นดำ เดินกลับไปเหมือนเดิมเลยอ่านบอกเงี้ย เห็นท่าแม่ตุ๊กแล้วขำมาก
ยังใครไม่รู้บอกสาธุขอให้
แม่อันบอกว่าแม่แม่เล่นไพ่เยอะไปแล้วแม่เพี้ยน
นี้ ไม่นก
แม่บอกเลยอ่านบอกแม่เล่นไพ่เยอะเพี้ยน แม่เพี้ยนไปส่วนแม่อ้อยก็เป็นดำดงค่ะ วันนี้แม่ดอยจะเป็นอะไรแม่ดอยเป็นดำดงไหม
ไม่เป็นละค่ะเป็นไข้
แม่แม่แม่ดอยเขียนคิ้วใหม่หน่อยแล้วก็ทำทำปากใหม่ แม่ดอยก็จะสวยวันนี้เล็บสีอะไรแม่ อ๋อแม่นี่ไม่เข้ากับเสื้อเหรอ วันนี้ร้านร้านไม่ว่างเหรอแม่ ร้านไม่ว่างเนาะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันแล้วกรุงเทพยามกลางวันก็สวยนะคะ เรามองเห็นตึกสูงสูง
ไม่มีอะค่ะ
อยู่กลางถนนเลย
ได้เป็น
ตึกสูงสวยมาก
เพราะว่า ว่าไม่ซื้อซื้อไปขายเหมือนกันสีเขียวสองเอง
เรากำลังจะไปสุพรรณกันค่ะ วันนี้เราจะไป วัดสวนแตงสุพรรณค่ะ ออกงามวงวานแจ้งวัฒนะ วันนี้อยู่ทางด่วนพระรามเก้านะคะ ตอนนี้เสาสวยมากเลย สะพานพระรามสี่ค่ะ กำลังจะออกถนนราชพฤกษ์ ดอยเห็นแล้วเล่นควายไม่ดอยบอกว่าอยากเกิดเป็นควาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า ให้ไม่อ้อยอยากเป็นควายแน่
ไม่อยากเลย
อยากเป็นเนี่ย
ดอยบอกอยากเป็นควายแน่
อาบแบบนี้ดีตื่นเต้น
การยุงข้าวอ่ะ
ดู
อ่าไรอันอาบน้ำเป็นควายมีคนบอก
อาบน้ำให้ควาย
มีคนบอกว่าอยากเป็นควาย
อยากเป็นควาย ใครว่าอยากเป็นควายใครบ้างไม่อยากเป็นควายสามหนุ่มอาบให้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยกมือ
ถ้าเป็นควายหนูไม่คนหนึ่งหนูไม่ยก
ไม่กล้ายกเลยว่าเป็นควาย
ไม่เอาหนูก็เป็นควาย
ไม่ได้อะอยากไหม
เออไม่เอา
อยาก
ลองลอง
ไม่เอาไม่พูด
บอกว่าเมื่อกี้ได้ยินแม่อ้อยบอกว่าอยากให้แลนอาบน้ำให้
แม่อ้อยจะไปแล้วเหรออาบน้ำให้
ถามแม่ป้อมกันให้อาบน้ำให้แลนเปล่า
ตอนตอนหัวเท่ากำปั้นอาบ
ตอนหัวเท่ากำปั้น
หัวมันใหญ่กับกำปั้นไม่ได้อาบแล้ว
แม่ป้อมบอกเคยอาบให้ตอนเด็กๆตอนหัวเท่ากำปั้นกำปั้นแค่นี้นะ ถึงแดดเปรี้ยงเลยค่ะ มองหาเวทีก่อนนะคะ มีของขายเยอะเลยแต่ร้านค้ายังไม่ตั้ง ด้านด้านโน้นเห็นเก้าอี้แล้วค่ะ โน่นรถตู้อยู่นู่นน่ะวนไปได้มั้งวนซ้ายเนี่ย
ถ้าหาไม่เจอ
มาจองเก้าอี้กันแล้วค่ะ
อ้าวควาย
อ้าวควาย
เดี๋ยวไรอันจะมาอาบน้ำ
แม่มาถึงแดดเปรี้ยงเลยค่ะ จอด
ไปหาเขาควายมาใส่ดีกว่าเป็นบอกว่าเป็นควายให้และอาบน้ำได้
จอดเทียบซ้ายเนี่ย เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่กัน แม่จอดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาจะไปเก้าอี้กัน
นี่รถตู้อยู่นี่กัน
ตอนนี้กำลังประสานเจ้าหน้าที่ งานแล้วค่ะวัดสวนแตงค่ะเก้าอี้สีน้ำเงินจะเป็นของ เอฟ ซี นะคะสีเขียวจะเป็นของชาวบ้านเขาจะแบ่งฝั่งกัน เอฟ ซี เราจะนั่งฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เก้าอี้มีเยอะค่ะ ตอนนี้จองไปแล้วนะคะอันนี้บางกะปิ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นของชาวบ้านที่สุพรรณบุรีค่ะสีเขียว อันนี้วงดนตรี โฟเอ็กคอมโบนะคะนำโดยแจ็คธนพล น่าจะสนุก งานแล้วค่ะวัดสวนแตงค่ะเก้าอี้สีน้ำเงินจะเป็นของ เอฟ ซี นะคะสีเขียวจะเป็นของชาวบ้านเขาจะแบ่งฝั่งกัน เอฟ ซี เราจะนั่งฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เก้าอี้มีเยอะค่ะ ตอนนี้จองไปแล้วนะคะอันนี้บางกะปิ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นของชาวบ้านที่สุพรรณบุรีค่ะสีเขียว อันนี้วงดนตรี โฟเอ็กคอมโบนะคะนำโดยแจ็คธนพล น่าจะสนุก